SAS เนี่ยเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องวิเคราะห์ข้อมูล Advanced Analytics บริษัทแม่อยู่ที่อเมริกานะครับก็ทำเรื่องวิเคราะห์ข้อมูลมาโดยตลอด 44 ปีที่ผ่านมา ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของ Enterprise ไม่ว่าจะเป็น Banking นะครับ FSI Telco นะครับ Oil and Gas หรือบริษัทขนาดใหญ่ที่มีข้อมูลเยอะๆ และต้องการจะเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ในการดำเนินธุรกิจของเขาในสายงานของเขาเอง นะครับ อันนี้คือที่หลักๆที่เราทำ เราก็เป็น partnership กับ Ricoh มาหลายปีนะครับ แล้วก็เราจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือจาก ระบบถ่ายเอกสาร นะครับ แล้วก็ในช่วง 2-3 ปีหลังที่เรา renovate office เนี่ย อย่างที่บอกเราเป็นบริษัท IT เราบริษัทซอฟต์แวร์ เราต้องการจะ innovate นะครับ แล้วเราก็ให้ flexibility กับพนักงานในการ work from home work from anywhere นะครับ ในแง่ของการให้พนักงานมีโน้ตบุ๊กหรือว่ามีมือถือ แล้วก็สามารถจะใช้เชื่อมต่อในการคุยทำ internal meeting ทั้งในประเทศกับ regional ต่างประเทศได้ แล้วก็ลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ นั่นคือ background ที่เรามองว่า Ricoh เนี่ยเป็นคู่ค้าที่สำคัญในการ ช่วยเราพัฒนาระบบ แล้วก็อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ในออฟฟิศเองนะครับ เพื่อที่จะให้มันทันเป็นโลก Thailand 4.0 นะครับ
เราก็นึกถึง Ricoh เพราะว่า Ricoh ได้เคยแบบเข้ามาเสนอ ว่ามีบริการ one stop IT one stop service solution ก็ดูแลทั้งการทำ meeting solution ทั้งหมดอะไรทั้งหมดได้SAS ก็จะไม่ต้องไปลำบากในการดีลหาอุปกรณ์จาก partner อื่นๆ ก็ solution หลักๆ เลยก็จะเป็นMeeting Room Solution เลยแบบ full เต็มนะครับ แล้วก็ Training Room ก็อาจจะเสริมอุปกรณ์ที่เป็นพวก Smart Technology เข้าไป ในส่วนของ Meeting Room เนี่ยก็จะเป็น Meeting Room System ที่ใช้ตัว Think Smart Hub แล้วก็ Logitech Rally นะครับในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยก็จะเพิ่มความสะดวกให้กับพนักงานของทาง SAS ในการใช้งาน แบบมีความ smart แล้วก็อำนวยความสะดวกในการจองห้องประชุมหรือใช้ meeting กับระยะไกลกับต่างประเทศ เพราะว่าที่ SAS เนี่ยให้ความสำคัญกับการประชุมมากเพราะว่าเหมือนเป็นหัวใจหลัก ของ SAS เลยเพราะว่าเราทำงานเป็น global team นะครับตัวห้องประชุมเนี่ยเวลาที่เขาทำการจะใช้งานนะครับพนักงานก็เพียงแค่อินไว้เขากลางของห้องประชุมนั้นที่เราได้ ทำกับทาง Ricoh นะครับเราจะมีเขากลางขึ้นมา เมื่อเวลาเขาอินไว้เข้ามาในระบบแล้วเนี่ยปุ๊บตัว Think Smart Hub มันจะขึ้นที่หน้าจอเองเลย ว่า Meeting เนี่ย schedule เมื่อไหร่ พอถึงเวลาปุ๊บพนักงานเดินเข้ามาในห้อง เขาก็เพียงแค่มากดจอที่หน้าจอ เขาก็จะสามารถใช้ อุปกรณ์ device ทั้งหมดในห้องประชุมได้ ทั้ง speaker ไมโครโฟน แล้วก็ Presentation Wireless Presentation นะครับที่ดำเนินการติดตั้งจากทาง Ricoh ทั้งหมด
ด้วยความที่เราขายของแล้วเราก็ได้มีการคุยกับลูกค้า มาอย่างต่อเนื่องครับ ก็ทำให้เขารู้สึกว่ามั่นใจที่จะอ่ะโยนโปรเจกต์นี้มาให้ทาง Ricoh ทำแล้วหลังจากที่ Ricoh ได้รับโปรเจกต์นี้มาดูแลมาทำแล้วครับ ทั้ง solution device แล้วก็การตอบรับ feedback ครับทำได้ค่อนข้างดีมากครับ แล้วก็อยู่ใน budget ที่คุยกันได้ ลูกค้าก็เลย happy มากที่จะใช้งาน Ricoh ครับ
สิ่งสำคัญคือการ service หลังการขายนะฮะหลังการขายแล้วก็ให้บริการกับลูกค้าได้อย่างครบถ้วน นะครับซึ่งก็อยู่ในระดับที่ลูกค้าพอใจ นะครับ ลูกค้าก็เลยใช้บริการเรามาอย่างต่อเนื่อง
บริษัทข้ามชาติอย่างเราเนี่ยเราต้องติดต่อไม่ใช่เฉพาะ 9 โมงถึง 5 โมงเย็น บางทีเราต้องประชุมกับยุโรป ประชุมกับออสเตรเลีย ประชุมกับอเมริกาในช่วงดึกๆดื่นๆพอเรามีอุปกรณ์พวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะ ทำจากที่ไหนก็ได้นะครับ login จากบ้าน login จากที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย นะครับมันช่วย productivity มันช่วยการคุยและการ response กับที่สำคัญเนี่ยการดูแลลูกค้าที่ถึงนะครับแล้วก็ response ลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นเหตุหลักๆนะครับที่เราได้รับจากการใช้ ผลิตภัณฑ์และก็ service ของทาง Ricoh